สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกพี่สองคนมีแอปมาแนะนำค่ะ ดู YouTube ยังไงให้ได้เงิน แอปนี้เลยค่ะแอป YouTube นะคะ เดี๋ยวพวกพี่สองคนจะไปให้ดูหน้าตาของแอปนะคะ แล้วก็บอกรายละเอียดด้วยค่ะ
ใช่ครับ นี่ค่ะหน้าแอปก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทางเรานะคะได้จัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้าสามารถอัพ VIP 0 ได้เพียงราคา 500 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วลูกค้าก็สามารถถอนเงินได้ตามปกติเลยค่ะสำหรับลูกค้าอยากอัพ VIP 0 นะคะในราคา 500 บาทแล้ว ลูกค้าต้องการอัพ VIP 0 ไป VIP 1 ลูกค้าชำระแค่ส่วนต่างสามารถอัพ VIP 1 ได้เลยค่ะ นี่ค่ะหน้าแอปก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าคน กดเข้ามาตอนแรกๆนะคะ ก็กดเข้ามาตรง YouTube กดไลค์กดติดตามเลยค่ะนี่ค่ะ กดไลค์กดติดตามนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเรารับก็จะมันก็จะเขียนว่า จำนวนภารกิจของคุณได้หมดแล้วนะคะ แต่ถ้าทุกคนเข้ามาใหม่มันก็จะให้รับนะคะ ทุกคน รับหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็เข้ามาบันทึกนะคะ ตอนนี้พี่ก็ได้ทำภารกิจเสร็จหมดแล้วนะคะ มันก็เลยไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ รับรองว่าได้แน่นอนนะคะ แอปนี้นะคะ ทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ โอ้โห ช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นแบบดีจริงๆนะคะ ทุกคน ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวพี่จะทิ้ง ID Line ไว้ตรงนี้นะคะ สามารถแอดมาได้เลยนะคะ ทุกคนรับรองว่าแอปนี้ได้จริงค่ะทุกคน ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคน
ค่ะ